มันเอาบุญให้ใครนะ
คุณก้านศิวิกาอาชานนท์ค่ะ
ไม่ใช่มันเอาบุญให้ใคร
เพื่อนเพื่อนแจ้งเป็นเจ้าของคิวของเพื่อนเอง
เป็นโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่ค่ะของตัวเองค่ะ
หนึ่งวัน
ค่ะ
ยังได้ต้องเป็นบาท ก้าน เราให้บุญเด้อ ใช้บุญบ่อยๆ คิดถึงบุญบ่อยๆ เวลาเจ็บป่วยเคลิ้มจะได้มองเห็นสวรรค์ <laughs> เวลาเจ็บป่วยนะ หลับตาลงแต่เคลิ้มปั๊บเห็นสวรรค์ ทำบุญไว้เยอะจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าบาปมันยังท่วมอยู่ เคลิ้มจะหลับปั๊บเวลาหมอเขาฉีดยาอยู่ก็ เคลิ้มจะหลับ ก็จะ แวบเห็นแต่นรกหมกไหม แต่เราไม่ตื่นเต้นที่ไปเราเห็นทั้งตื่นทั้งหลับ อยากให้ทุกคนทำแบบเรา อย่าตื่นเต้นกับความตายและความเกิด มันได้เกิด จำเป็นต้องเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิด มันได้เกิดเป็นเทวดาก็ต้องเกิด มันได้เกิดเป็นเทพเป็นพรหม ก็ต้องเกิด หรือมีกรรมหมุนไปในโลก แก้แก้ไม่ทันมันก็ต้องไป ฉะนั้น แก้ทันคือ ถือตามพระพุทธเจ้าบอก แล้วก็ถือให้มั่นคง และ ยึดไว้เป็นที่พึ่งให้ได้ แล้ว พึ่ง ใช้อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดไปแม้ไม่มีพระองค์อยู่กับเรา ไม่มีพระสงฆ์อยู่กับเรา ตายไปหมดแล้วก็ตาม เลยห้าพันปีไป เมื่อไม่มีพระสงฆ์ ก็จะต้องมีศาสนาสอนอยู่ในโลก ตลอดไป ด้วยโพธิสัตว์ผู้สืบทอดมีอยู่ ฉะนั้น ทุกคนไม่ต้องเสียใจว่าเราจากไป เดี๋ยวก็เจอกันถ้าอยากเจอ เดี๋ยวก็จากกันแม้ไม่อยากจาก หรือได้เจอกันแม้ไม่อยากเจอ หรือ ไม่ได้ไปจากกันแม้จะอยากไปอย่างเงี้ย มันแล้วแต่กรรมจะหนุนหมุนเวียน กรรมใดหนักเราก็เผชิญกับกรรมนั้นบาปนั้นหรือบุญนั้น ฉะนั้นทุกคนด้วยทั้งที่อยู่ไกลอยู่ใกล้ ให้คิดแบบเรา สู้ในรูปแบบที่ ไม่ใช่ว่าเจ็บป่วยไม่วิ่งจะหายายาไอ้ตะพื้ตะพือ ไม่ต้อง มียาก็กินไป กินตามหมอให้ แล้วเมื่อมันไม่ดีขึ้นหรือดีขึ้น หรือมันได้ตาย ก็หาที่หาวิธีตายอย่างสมควรหน่อย ไม่ใช่ตายแบบไม่สมควร รู้อยู่ ฉะนั้นทุกคน คิดให้ดี ว่า เราอยู่อย่างนี้ มันยุ่งยากไหม ตอบก่อนเลย ไม่ยุ่งยากหรอก เหมือนอยู่วัดไหม ไม่เหมือน แต่ก็ไม่ถือว่ายุ่งยาก เพราะเขาทำการดูแลเรารักษาเรา <coughs> อ้าว เราจะประกาศให้ทุกคนฟัง คนที่ออกไปด้วยใจอยากจะออกไปจากเรา อันนั้นให้ถือเป็นสิทธิของเขาไป ถือเป็นสิทธิของผู้นั้นไป แต่ผู้ใดออกไปจากเราด้วยการถูกขับถูกไล่ ผู้นั้นเราอภัยให้นะ ทุกคนเลย มาหาเราก็ได้ แต่เข้าใกล้เราไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่ามาหาแล้วก็จะเข้าถึงตัวขอดูตรงนั้นขอดูตรงนี้ ไม่ได้ คนดูเรามีอยู่ เราจะให้คนดูเราเป็นผู้ดู ไม่ให้คนอื่นดู หรือไม่ให้คนอยากจะดู อยากจะทำมาทำโดยง่ายๆ เพราะว่าหมอเขาก็ควบคุม ทางเราก็ควบคุมเหมือนกัน ในการดูแลร่างกาย อันกำลังจะห่างนี้ มันห่างลงเรื่อยๆ เพราะมันมีอาการที่น่าเป็นห่วง เราจึงให้หมอตัดสินใจโดยไว หมอก็ตัดสินใจไว เขาว่าต้นเหตุมันมาจากตรงไหนเขาก็จะทำตรงนั้น ฉะนั้นเราตายหรือเป็น ไม่ต้องเป็นห่วง ฉะนั้นคิดให้ถูกต้องทุกคน แล้วทุกคนจะสบาย ไม่ใช่ว่าเราตายทุกคนก็มานั่งร้องไห้ ไม่อยากให้ตาย มันเป็นบ้าแล้ว เมื่อถึงตายมันก็ต้องตาย ให้จำไว้ เราประกาศปลดโทษให้ทุกคน ที่เราสั่งออกไปว่า มึงออกไปซะ เจ้าออกไปซะ เธอออกไปซะ แกออกไปซะจากวัดที่มันเกินไป คือที่ไม่ให้เกี่ยวข้องกับวัด แต่ตอนนี้มีโควิดนะ การจะเข้าเกี่ยวข้อง ก็ได้เข้าเข้าเข้าแต่เข้าใกล้ได้ แต่ไม่ถึง ไม่ใช่เข้าถึงตัวได้นะ เข้าใกล้ประมาณสี่ห้าเมตรสามเมตรอย่างเงี้ย เข้าได้ แต่ถึงถึงไม่ได้ เพราะว่าหมอเขาก็มีหลักการของเขา ให้รักษาระบบ ป้องกันเชื้ออันนี้ให้ได้ อย่าให้เข้าไปในคนป่วยที่เป็นแบบท่านนะ ลูกศิษย์มาก็ไม่จำเป็นไม่ให้เข้าหรอก เขาว่าอย่างนี้ละ หมอไม่สบายใจ ถ้ามีคนมาถึงเรา ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน เขาบอกอย่างนั้น ต้องให้ผู้ดูแลที่อยู่ใกล้ชิดท่านเท่านั้น เข้าถึง ไม่ใช่ผู้อื่น ให้เข้าใจอย่างนี้ แต่เราเน่ะอดโทษให้กับทุกคนปลดออก ไม่ว่าใคร ยายแก่หรือไม่แก่ เด็กที่ไหนก็ตาม แต่ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเข้าถึงเด้ มาวัดได้ไปวัดได้ มาที่โรงพยาบาลนี่ไม่ได้ เพราะมันแคบ แต่ไปวัดนั้นได้อยู่ไกลๆนู่นอยู่ไกลๆกัน มองอยู่ไกลๆเห็นไกลๆ พูดกันพอได้ยินนู่น มาอะไรอย่างเงี้ยได้ยิน มีธุระอะไร โอ้ยอยากจะมานวดให้ท่านเราก็จะบอกว่าไม่ได้ หมอเขาให้ไม่ให้คนที่เข้าที่ออกเนี่ยมาทำ คนที่อยู่ที่นี่เท่านั้นรักษาตัวเท่านั้น อยู่อย่างปลอดภัย ในนี้เท่านั้นไม่ออกไปมั่วที่ไหน จึงจะได้ จึงจะเข้าทำนั่นทำนี่ได้ จัดกระโถนจัดอะไรให้เรา ได้ พูดถึงขั้นนั้นแหละ แต่คนที่ไม่ใช่คนอยู่ใกล้ชิดอยู่เดิม เข้าไม่ถึงหรอกแม้จะเป็นคนมีหน้าที่มาเก่าก่อนในชาติใดๆก็ตาม ไม่เกี่ยวกับภพชาตินั้น มันเกี่ยวกับปัจจุบันนี้มีโควิด ให้จำไว้ ว่าวัดกว้าง แต่โรงพยาบาลนี้แคบ ใกล้ๆกันห่างกันไม่พอสองเมตร ทางโรงพยาบาลเขาไม่ค่อยพอใจนะ เราก็คิดเหมือนเขานั่นแหละ ผู้เรียนรู้มีปัญญาดี ไม่น่าจะคิดตกต่ำแบบนั้นหรอกว่าจะอยากมาเห็นเราทำไม อยากมาหาเราทำไมที่นี่ ในผู้เรียนรู้แล้วส่วนผู้เรียนใหม่นั้นเราไม่ว่าหรอก อยากมาก็มาจะอธิบายให้ฟัง แต่เรียนเก่าแล้วเนี่ยนะ ยังมาทำเป็นผู้ใหม่ไม่รู้เรื่องอยู่นี่ อันนี้ใช้ไม่ได้ เอาละเข้าใจมีข้อไหนที่พูดค้างไว้ว่าให้ให้ช่วยบอก
ก็มีแค่นี้ค่ะ มีแค่ปู่จะประกาศปลดโทษนะคะ ค่ะ
เอาถ้าไม่มีใคร มีข้อไหนวะ
คิวสำรับไหมคะ
ฮะ
เรื่องคิวสำรับปู่จะพูดไหมคะ
โอ้ยเรื่องคิวมันเป็นไปตามนั่นแหละ
ค่ะ
แม้เราจะนอนอยู่แฟบอยู่ยังไงก็เป็นไปตามนั่นแหละ เขาจะหยุดก็เรื่องของเขา แต่เราถ้าเขามาเราก็ต้องจัดการตามหน้าที่ แล้วก็พูดให้ฟังให้เข้าใจ ตามหน้าที่ของเรา เพราะเรามีหน้าที่ เรื่องอื่นไม่มีนะที่พูดไป
ที่ปู่บอกไว้ไม่มีค่ะ
เอา ถ้างั้นทุกคนไปฟังแล้ว หาความเข้าใจให้ได้ในเรื่องนี้ เรื่องปลดโทษเนี่ย ปลดโทษให้ ทำบุญได้มาได้แต่ไม่ได้เข้าถึงและไม่ใช่พักอยู่วัดเลย มาแล้วทำบุญแล้วก็ไป ทำไม มันยุคโควิด สิบเก้าแพร่ขยายพันธุ์ วิแปรสภาพเป็นพันธุ์อื่นไปตะพื้ตะพือ ตอนนี้ในขอนแก่นนี่ก็มี เมื่อคืนถามใครว่าในขอนแก่นมันมี ถาม อาจารย์โจ
ค่ะ
ขอนแก่นนี่มีอยู่
ในโรงพยาบาลนี้ก็มีค่ะที่เขาบอกห้องที่มีโควิดเต็ม
ห้องที่มีโควิดมีอยู่ตรงนี้ แต่โรงพยาบาล เขาก็
เขาแยกคนละชั้นเลยค่ะ
แยกคนละสาย
ค่ะ
เขาก็เอาอะไรมาแยงเราตั้งแต่อยู่ชุมแพ ถ้ามีติดส่งมานี่ไม่ได้ เพราะที่นี่หมดเตียงหมดห้อง ที่จะใส่คนรักษาโควิด รักษาตัวจากโควิด เขาเลยให้เรามาเพราะเราไม่มี ไม่งั้นไม่ได้มา ก็จะวุ่นวายออกร้อนบ้างหนาวบ้างอย่างนั้น เอาละ ให้เข้าใจ อย่ามาคุยกันวุ่นวายนะ หาวิธีเข้าใจเอาเอง ตามที่เราพูดนี่แหละ อดโทษให้ คือในผู้ที่ ออกไปโดยเราไล่ ส่วนผู้ที่ออกไปโดยใจ ไปด้วยตัวเองอันนั้นมันก็ขาดไป ไม่เกี่ยวกันกับเราอันนั้น ไม่อยากมาไม่สนใจในวิธีการนี้ ในรูปแบบนี้ ออกไปรูปแบบอื่นแล้วก็ไป เมื่อเขาไม่พอใจกับรูปแบบนี้ นั้นคนแบบนั้นถือว่าไปเลย แต่คนที่ เราไล่ออกไป ก็ปลดโทษให้ ก็มาธรรมดามาทำบุญมาอะไรได้ แต่ไม่ใช่จะเข้าถึงตัวเรามาพูดมาคุยอยู่ในห้องกับเราอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ เพราะระวังเชื้อต่างๆสมัยนี้ระวังมากขึ้น เอา หวังว่าคงเข้าใจ เดี๋ยวพยาบาลและหมอจะมาทำความสะอาด ทุกส่วนในร่างกาย เพื่อนำไปขึ้นเขียง เอาละพอ ขึ้นเขียงเอาอะไรออก เอานิดหน่อย ไม่ได้เยอะ เอานิดเดียว เอาพอเอาบุญก้าน เราให้